ดูมันจะทำอะไรของมันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เข้าไปอีกห้องแล้ว สวัสดีครับผมวัดนะทุกคน วันนี้นะทุกคนผมได้มาสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ผมได้ข่าวว่าที่นี่มัน เฮี้ยนมากๆเลยนะครับ มีคนเสียชีวิตที่นี่ด้วยนะทุกคนเป็นห้องแถวนะครับ ไม่รู้ว่าจะเฮี้ยนตามที่เขาบอกหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ได้เข้ามาในสถานที่นี้แล้วทุกคน นี่ครับลมแรงนะครับทุกคน อันนี้เขามาคนเดียวนะครับ ผมจะให้ดูนะศาลาเก่านะทุกคน ที่เนี่ย เขาบอกกันนะทุกคนว่า คนเจอดีหลายคนเลยนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเลยนะทุกคน นี่นะเข้ามาข้างหน้านี่นะทุกคน จะเจอนะศาลาร้างทุกคน ดูนะ น่าจะเก่าแก่มากเลยนะครับ นี่คือศาลาร้างนะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับว่า มีอะไรหรือเปล่านะ นี่นะทุกคน สภาพนี่ก็ น่าจะนานอยู่นะครับ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหม อะไรวะนั่นนะ ดับไฟก่อนนะทุกคน เฮ้ย ทุกคนเห็นแสงไหม ที่ผมจะไปนะคือห้องเช่าข้างหน้านี่นะทุกคน ข้างหน้าที่มีแสงไฟนี่มันเป็นห้องเช่านะ เมื่อกี้นะผมมองดูหลายรอบนะทุกคนไม่เห็นอะไรเลยนะ แต่ได้ยินเสียงอยู่นะ แล้วดูนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันทุกคน ตัวอะไรวะ หน้านี่นะเป็นห้องแถวนะทุกคน เฮ้ย แล้วหายไปไหนวะ เฮ้ย คนดู นี่นะเป็นห้องเช่าข้างหน้านี่นะทุกคนที่ผมจะเข้ามา เมื่อกี้มีแสงไฟอะไรไม่รู้นะทุกคน ดูนะครับ แล้วหายไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ลองดับไฟดูก่อนนะ เฮ้ย ทุกคน พอเวลาผมดับไฟนะเห็นไหม แสงมันออกมาอีกแล้วครับ กระสือบอกว่า เฮ้ยแล้วมีเสียงด้วยทุกคนมีเสียงด้วยนะ กระสือบอกว่า มันลอยไปแล้วทุกคน แต่ผมว่าไม่ใช่ไม่น่าใช่กระสือนะ อาจจะเป็นผีโพงหรือเปล่านะมันมีเสียงเดินนะทุกคน ดูนะ มันมีเสียงด้วยทุกคน ดูนะ อันไหนแสงทุกคนอยู่ในบ้านนะ มันอยู่ในบ้านดูทุกคน เปิดไฟดิ เอ้า เฮ้ย ไม่มีทุกคน เมื่อกี้มันอยู่หน้าหน้าประตูเลยนะ เฮ้ยทุกคนผมเห็นผม เฮ้ย แต่ผมซูมไม่ดูนะโอ้ยแต่ผมซูมไม่ได้ทุกคน เห็นไหมครับ ใครวะนั่นน่ะ เฮ้ย ผมเข้าไปดูดีไหมทุกคน เห็นแต่หัวนะหรือว่าจะเป็นกระสือป่ะทุกคน ทำไมมันมีแค่หัวนะ เฮ้ย เฮ้ยมันลอยออกไปแล้ว กระสือมันจะกลัวแสงไฟนะทุกคน ผมดับไฟดีกว่านะผมว่านะ เข้าไปใกล้ๆทุกคนเอาเห็นไหม จะเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับตอนนี้มองไม่เห็นนะ เฮ้ย อันนี้ผมเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วนะ มองตาไม่เห็นเลยครับ ทุกคนได้ยินไหม ผมจะเปิดไฟนะทุกคน เอาไว้ใกล้ๆจะๆนะนี่ไงเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ ทุกคนมันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเจอแต่หัว อยากเข้าไปดูใกล้ๆมากเลยทุกคน เฮ้ยแล้วเจอมือแล้วทุกคนเจอมือแล้วนะไม่ใช่กระสือนะ ผีโพงผมเนี่ย เฮ้ยถ้าเป็นผีโพงนี่ผมต้องรีบถอยออกมาก่อนนะทุกคน เขาบอกพละพละกำลังมันเยอะมากนะผีโพงนะ ผมดูไกลนึกว่ากระสือนะไม่เห็นตัวนะ มาดูใกล้นี่เจอมือทุกคนดูดู ดูนะครับ แล้วมันหายเข้าไปมันกวักมือเรียกผมนะ มันอยากให้ผมเข้าไปข้างในด้วยหรือเปล่านะ ผมว่าจะมาล่าท้าผีซะหน่อยนะทุกคน แล้วมาเจอผีโพงได้ไงไม่รู้นะ แสดงว่าผีโพงเนี่ยมันอาศัยอยู่ สถานที่นี้นะทุกคนแล้วเป็นที่ร้างด้วยนะครับ นี่นะ ดูนะไม่มีคนเข้ามานานแล้วทุกคน มันอาศัยอยู่ห้องแถวนี้แน่ๆมันออกมาแล้ว ดูทุกคน ทำไมกับมันดีวะเนี่ยเฮ้ย อะไรวะ ผมจะต้องตัดสินใจเดินเข้าไปดูกันบ้างทุกคน อะไรวะทำอะไรของมันวะ ดูมันใกล้ๆนะ ดูว่ามันจะทำอะไรของมันนะ ดูมันจะทำอะไรของมันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เข้าไปอีกห้องแล้ว อะไรวะเนี่ย มันทำอะไรของมันวะทุกคน ดูนะ ผมเกรงว่ามันจะไม่ได้มีตัวเดียวนะที่ทุกคน ถ้าผมเข้าไปนะ กลัวว่ามันจะมีสองตัวหรือสามตัวนะ ตรงนู้นก็มีอีกห้องหนึ่งนะทุกคน ทำไงดีเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ผมได้ยินเสียงตรงศาลาตรงนี้นะทุกคน เสียงใครไม่รู้นะครับ นี่นะไอ้ผีโพงเนี่ยนะ ดูทุกคน มันทำอะไรของมันอะ ทุกคนคอยดูนะมันทำอะไรของมันนะ อันนี้เป็นแหล่งกบดานมันแน่ๆทุกคนผมว่านะ แหล่งกบดานมันชัวร์ๆเลยนะครับ ผีโพงเนี่ย ผมว่านะให้จานกวงมาลากคอมันดีกว่าทุกคน ดูนะครับ แล้วมันนั่งทำอะไรของมันนะทุกคน เอ้าเฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้วทุกคน เฮ้ย ทุกคนเห็นผมไหมเมื่อกี้ เฮ้ย ผีโพงหายตัวได้เหรอ ทุกคน เฮ้ย จริงเหรอวะ เปิดแป๊บเดียวหายไปเลย เฮ้ยทุกคน ห้องนี้มีไหม ห้องนี้ไม่มี แล้วลมแรงมากเลย เมื่อกี้มันอยู่ห้องนี้ทุกคน แล้วหายไปเลยนะ มันหายไปเลยทุกคน หรือว่าจะอยู่ห้องนี้วะ เฮ้ย ทุกคน มันหายไปไหนครับ แล้วดูนะ มีหมวกเก่าด้วยทุกคน มันหายไปเลยนะ ดูนะครับ เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ ห้องนี้ก็ไม่มี ห้อง อะไรวะ หายไปไหนวะทุกคน อะไรวะเนี่ย อันนี้มันคืออะไรทุกคน เป็นที่กราบไหว้ของผีโพงหัวเนี่ย มันหายไปเลยครับ เฮ้ย ทุกคน ผมว่าแล้วเสียงศาลานี่นะ นี่คือศาลานะ เฮ้ยถือว่าจะมีสองตัววะ เฮ้ย มันหายตัวไปอยู่นั่นนี่ไงวะหรือว่ามีสองตัวทุกคน ดูนะครับ มันไปอยู่ตรงนั้นได้ไง อะไรวะ นั่นไงทุกคนไอตัวเดิมเหรอวะ มันไปอยู่ตรงศาลาแล้วทุกคน เอาไงดีวะเนี่ย ไม่ดีแล้วทุกคนผมว่าไม่ดีแล้วนะ ผมจะไปถ่ายดูใกล้ๆก่อนนะ ว่ามันใช่ตัวเดิมหรือเปล่านะ เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงมันไหม นี่นะครับทุกคน มันยังอยู่ตรงข้างหน้านี้นะ นี่นะทุกคน อยู่ตรงศาลาเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจแล้วว่ามันมีกี่ตัวนะครับ ผมคิดว่า มันมีสองตัวหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ผมเดินมาศาลาก่อนหน้านี้ ผมไม่เจออะไรนะทุกคน แต่ว่าได้กลิ่นเหม็นมากเลยนะครับ แล้วดูนะครับทุกคน มันอยู่ตรงศาลานี่นะครับ มันมองผมแล้วทุกคนดู ดู น่ากลัวมากเลย ดูทุกคน ผีโพง ผีโพงแน่ๆ ดูทุกคน อันนี้เสียงรถมันจะดังหน่อยนะทุกคน ทุกคนได้ยินใช่ไหม ฝั่งข้างหลังเขานู่นนะครับทุกคน มันจะเป็นถนนนะครับ มันเป็นถนนหลักของอันนี้เลยนะ ทางตัดเข่าไปทางนะทุกคน มันจะมีเสียงรถแบบเข้าเข้ามานะ เฮ้ย เฮ้ย มันหายอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ทุกคนผมเผลอแป๊บเดียวมันหายอีกแล้วเหรอ ทุกคนนะ มันหายไปอีกแล้วทุกคน อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ ผมไม่แน่ใจแล้วมันจะเป็นมันเป็นตัวอะไรกันแน่วะเนี่ย ดูสิทุกคนหายไปเลย เฮ้ย ผมว่าอยู่ไม่ได้เลยนะทุกคน ผมว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวนะ ไอ้ตรงบ้าน ตรงบ้านไอ้ไอ้นั่นนะบ้านแถวนะทุกคน ไอ้ห้องแถวเนี่ยนะ มันมีอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะทุกคน ผมว่าถ้าผมยังอยู่นะ ผมอาจจะเป็นอาหารมันก็ได้นะ ตัวเดียวก็ว่าแย่นะทุกคน นี่เจอสองตัวเลยนะครับ แบบนี้ผมไม่ไหวแน่นอนเลยนะ เราได้ได้รู้ที่กบดานของมันแล้วนะทุกคน มันอยู่ตรงนี้นะ โอเคทุกคน นี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ เสร็จผมแน่ๆนะ ผมจะไม่มาคนเดียวเลยไม่มามือเปล่าแน่ๆทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเห็ดโคนทุกคน ทุกคนผมเจอเห็ดโคน อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันกัด เฮ้ย เห็ดโคนทุกคน นี่นะดอกกำลังสวยๆเลย นี่นี่นี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะ ทุกคนเห็ดโคนเยอะมากเลยนะ เออมันขึ้นตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้ผมไม่สนใจผีโพงแล้วทุกคน ผมจะสนใจเห็ดแทนแล้วนะ ต้มกินนี่หวานเจี๊ยบเลยทุกคน นี่นะ ผีโพงก็ช่างมันนะทุกคน ผมไม่สนใจแล้วนะ เจอเห็ดนะ สวยมากๆเลยทุกคน เห็ดโคนมันขึ้นได้ไงทุกคนดูดิ ตอนนี้ผมไม่สนใจนะ ผีโพงก็ผีโพงเถอะนะ ดูดิเห็ดเห็ดโคนนะทุกคน ผมเดินมาผมนึกว่าเห็ดเมานะ ดูดิ หลายดอกมากเลยนะ โหถ้าดอกตูมนี่ผมว่านะ ต้มนี่น่าจะอร่อยนะทุกคน ต้องเดินดูบริเวณรอบๆนะว่ายัง มีเห็ดโคนอยู่ไหมนะ ตอนนี้นะผีโพงนะ มาก็มาเถอะนะทุกคน ผมไม่สนใจแล้วนะ ดูดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะ ผมจะขุดเห็ดก่อนนะทุกคน